ลำเขาว่านี่ว่าจังได๋ล่ะ
อมละรวยมหาละรวยผู้ขาเสกใส่แป้งแล้วสิเป่าไปตามลม อมคาถารินทองของสัมมาพระโคดมสิจมหวยโอ้โอ้ยดอกมนกลา คาถาธรรมสุดสิ้นรินทองกาละเวกเสกมนคลังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสุติงเฮ้ย ฟังแล้วมิดอิงติ่งลืมเคี้ยวมากพันยาอ้อพุทโธสิมมาลี โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ยให้คอกวมดอกคุ้มกัง คือถูกวานนะจังงังคุณผู้ฟังอย่าเหงาง่วงนะปิดโจโมปิดด่านปิดทวารทั้งเก่าอย่าเหงานอนจนแจ้งโอ้ โอ้ โอ้ พวกแม่ป่าพ่อหลวงกับทั้งสาวซ้ำน้อยได้ฟังคอยแล้วคิดถึง ลืมฮอดมาเข้าหนึ่งสาวแม่ห้างแม่ไม้เจ้าภาพใส่ขาย พอ ลำวาดหมอสามเป่า สิเป่าแขน โอ้โอ้ยดอกลายน้อย โอ้ยไผได้ฟังลำคอยจนลืมมือ ยอดน้ำเต้า ฟังแต่3 ทุ่มมาไปจนนอนเมื่อเศร้าให้มนเข่าดอกกอกวมสรุปความว่าแล้วฟังบุญทรงโสตายตะวันสาย3 โมง โอ้ยจังศิลาดอกลงหาน บ่แม่นคุยบ่มีหวานสิทธิ์ของพ่อจานบานคันได้เว้าแล้วต้องแน่ ละขอโทษเด้อคุณแม่ ฟังผมคุยแล้วสิคุย เอาคำเขา แม่นจุ่มลงโอ้ได้ละยายโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย วานา